สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับพรุ่งนี้มีสอบ gaming นะในวันนี้โอ้โหเราก็ผมมาอยู่กันใน map ของคนไทยนะครับซึ่งมีคนก็ผมส่งข้อความมาหาผมนะครับผ่าน Facebook เว้ยบอกว่าให้ลองเล่น map นี้ให้หน่อยไม่แน่ใจว่าเป็นคนสร้างหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าเขาเพิ่งเปิดได้แค่สองวันเองนะครับเกาะภูเก็ตเกมแนวสไตล์
สวัสดีครับผมมีแมป Roblox แนะนำครับเป็นแม็พคนไทยสร้างเพิ่งเปิดสองวันก่อนครับ
roleplay และผมก็ผมได้ลองเข้าไปดู map นี้คร่าวๆดูแล้วภาพโคตรแจ่มมันเลยมีคำเตือนแปะเอาไว้นี่ครับ
เกมนี้มีขนาดใหญ่มากๆ ผู้ที่มีแรมต่ำกว่าสี่กิกไม่ควรเล่น
มันทำให้ผมคิดนะครับว่าคอมที่กูอัดอยู่นะตอนนี้มันจะไหวไหมวะแบบอัดไปด้วยเล่นไปด้วยอ่ะกูไม่รู้ว่ามันไหวหรือเปล่าน่าจะไหวแหละคอมกูแรง <laughs> แรงมากเกมนี้ผมเป็นเกมแนวบทบาทสมมุติแบบเข้มงวด What do you mean สมมุติแบบเข้มงวด อาจจะเป็นแบบว่า roleplay นะครับแต่ว่าเป็น serious roleplay คือเราไม่สามารถไปฆ่าคนอื่นได้มั่วๆอะไรประมาณนั้นป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลุ่ม The Kingdom of Thailand เหมือนผมเคยเห็นอยู่นะครับเขาเป็นคนสร้าง Region of ปัตตานีขึ้นมานะครับ map นี้ก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่ว่าเคยลองเข้าไปดูเฉยๆถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวจะลองเข้าไปเล่น map นี้ดูด้วยน่าสนใจน่าสนใจแต่ตอนเนี้ยเอา map ใหม่ล่าสุดเขาก่อน เกาะภูเก็ตมี game pass ด้วยนะเว้ยจุดเกิดโจรจุดเกิดโจร What do you mean เราสามารถเป็นโจรได้ด้วยเหรอ มันซื้อแม่งเลย Oh my god นี่อะไรเนี่ย อันนี้เป็นแผนที่เหรอ spawn ตรงไหนดีมีสาคูกู spawn ตรงสาคูโอ้ว้าวโอ้ map ใหญ่มากๆ frame rate กู drop ว้าวคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยครับจังหวัดภูเก็ตถ้าไม่แน่ใจข่าวเมื่อประมาณวันสองวันที่แล้วเขากำลังล็อกดาวน์อยู่และคือผมอยากจะไปเที่ยวภูเก็ตมากๆเว้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยครับไปเที่ยวภูเก็ตในชีวิตจริงไม่ได้สามารถมาเที่ยวในเกมได้เพราะว่าเขานั้นทำออกมาแบบโอ้ว้าว อลังการจริง ดูก็ผมดูเมืองเนี่ยครับแล้วก็ตอนนี้มีคนเล่นอยู่แค่คนเดียวหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีใครเลย นี่กูมีบัตรนักท่องเที่ยวด้วยเหรอวะบัตรประจำตัวประชาชนไทยมีรหัสบัตรกี่หลักว่าไม่รู้สามารถเอาไปสมัครเกมได้นะครับสุดยอด เออเกมนี้วิ่งได้มีเงินด้วยนะครับอันนี้มีเสื้อผ้านี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยเราสามารถใส่ เอ็น เก้าสิบห้า ได้ไหมคุณผู้ชมนี่ช่วงนี้โควิดระบาดอยู่เราต้องใส่ <laughs> เฮ้ยแล้วพอกูใส่หน้ากากปุ๊บรถถังกูหายแล้วอย่างนี้กูจะขี่อะไรไปเนี่ยเกมนี้เป้าหมายหลักๆก็คือการ roleplay นะครับแต่ว่าปัญหาเกิดแล้วตรงที่กูนั้นหาคนไม่เจอ เพราะว่าทั้งเมืองเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเล่นอยู่กี่คนวะ Oh my god มีคนเล่นอยู่สองคนไม่ โอเคตอนนี้เรามาถึงถนนแล้วนะครับและแน่นอนครับผม กว้างใหญ่ไพศาลมาก โอ้สุดลูกหูลูกตา กูจะไปโบกรถจากไหนวะแสดงว่าน่าจะมีทางเดียวนะครับที่เรานั้นสามารถไปยังที่ต่างๆได้แบบรวดเร็วเดี๋ยวดู reset ตัวละคร spawn ตรงเมืองภูเก็ตเลย ว้าวนี่ไง ร้านขายรถตรงนี้ก็มีเหมือนเฮ้ยกด F ไหนดูรถหน่อยโอ้โหโคโรล่ากูมีเงินเท่าไหร่วะ เจ็ดพัน บาทแป๊บนึงนะแสดงว่าเกมนี้เราสามารถหาเงินได้ใช่ไหมแป๊บนึงเราสามารถซื้อ Prius ได้ในราคาฟรี กดซื้อเลย นี่ได้รถมาแล้วโอ้โห อย่างเท่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น spawn ลงมาก่อนโอเคเป็นสีแดงนะครับขอดูตรงนี้หน่อยมันเป็นซุ้มอะไรวะกิก้า อะไรคือกิก้าคล้ายๆกิก้าบอมป่ะ ดู interface แม่งอย่างเท่จัดไปขับรถเลย โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่ารถแรงมาก กูชอบสุดๆโอ้โหโอ้โห เอาแล้วไงเสียงรถ เสียงเกียร์รถแปลกๆเฮ้ยนั่นคนหวัดดีอ่า ในที่สุดผมก็เจอคนแล้วหวัดดี ทำงานที่ไหนวะเพื่อน เฮ้ย รอกูด้วย นายทำอะไรนั่นน่ะ ได้โปรดช่วย roleplay กับกูอ้า เฮ้ยเดี๋ยว นี่อะไรวะเนี่ยร้านอัญมณี ผมคิดว่าผมสามารถปล้นที่นี่ได้เปล่าวะ อ๋อไม่เราสามารถกด sell jewelry box ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่า เฮ้ยดูดิเขาเอากล่องนี้มาจากไหนอะ What มีการทำงานด้วยเหรอ นายนายทำงานไงอะ Speak English Oh my god You have many option ว้าวสามารถขายขนมปังก็ได้นะครับสามารถขุดเหมืองก็ได้แล้วเขาก็บอกกูแค่นี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าสิ่งที่น่าขายหน้าที่สุดก็คือกูเป็นคนไทยแท้ๆแต่กูกลับไม่รู้วิธีการทำงานอะไรสักอย่างเลยในขณะที่เจ้าหมอนี่เป็นคนต่างชาติเอาละครับอย่างนี้ไม่ได้ละผมว่าผมต้องไปหาที่ทำงานก่อนละเฮ้ยผมเจอร้านขนมปังเว้ย แสดงว่าเราสามารถขายขนมปังได้ใช่ไหมเออกดขายขนมปังไม่ร้านนี้มันเอาไว้ขายขนมปังอย่างเดียวถ้าเราขับมาเราก็จะเจอเบเกอรี่เบเกอรี่อันนี้คืออะไรขายขนมปัง processes grain to bread oh my god เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ป้ายโฆษณาแม่ง <laughs> โคตรเท่เลยอ่ะการบินไทยนะครับบินในไทยต้องบินแบบไทยเพราะเรารักคุณเท่าฟ้า เยี่ยม ผมเจอบอร์ดแล้วนะครับ อันนี้เป็นบอร์ด information เกี่ยวกับจังหวัดภูเก็ตเนาะ ซึ่งได้ให้ผมเดานะครับว่าเจ้าคนตะกี้นี้ที่เขาไปขุดเหมืองแล้วเขาเอาเจวเวลรี่ไปขายเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะขุดอยู่ตรงนี้ Diamond Mine คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม มันเป็นเหมืองเพชรเว้ย และถามว่าตรงที่ทำขนมปังมันอยู่ตรงไหน อันนี้กูไม่รู้จริงๆ มีแต่ coffee shop มีแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแล้วครับ เราเนี่ยครับจะไปขุดเหมืองพร้อมกับเขาเหมือนกันตรงท่าแรง ไม่รู้กูอ่านถูกเปล่า และสิ่งที่น่าสนใจนะครับของภูเก็ตก็คือเขาก็ผมจะมีเกาะกระจายอยู่เต็มไปหมดเลยเว้ย อันนี้คือชอบมาก และในชีวิตจริงกูอยากจะไปมากๆ แต่ไม่มีโอกาส ไอ้ตรงนี้หรือเปล่าวะ นี่มัน Diamond Grinding Oh my god กูมาผิดที่แน่นอนเลย อันนี้มันเป็น process ที่เราจะต้องเอาเพชรกับผมทำเป็นเจวเวลรี่เว้ย มาผิดที่กู ถ้าให้เดาเลยนะ ตรงข้างหน้ากู ถ้าเกิดไม่ใช่นี่กูไม่รู้จะพูดยังไงละ หรือว่าตรงนั้นวะ อืมฮึบขึ้นเขาอ้อโอ้โห รถ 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 เปลี่ยนเกียร์ please please ไม่อยากเดินตีนเปล่า ไม่ ไอ้ขึ้นไปข้างบนเถอะ อ่า กูขึ้นมาได้แล้ว แม่งยังเหนื่อย เอาละตรงนี้ใช่ไหม ผมคิดว่าต้องใช่ เนี่ย ดูดิ เขาให้เราลงไปทำเหมืองด้านล่างนี้เว้ย แล้วเราจะหา pickaxe จากไหน โอ้ แต่ข้างบนนี้แม่งเปล่าเปลี่ยวมากเลยนะ แม่งโคตรเงียบอ่ะ กูกลัวกูจะเจอผีเกมนี้ ตอนนี้ผมพยายามสำรวจอยู่นะครับว่ามี เอ็น พี ซี ตัวไหนให้เราสามารถคุยได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าผมลงไปแล้วเนี่ย แล้วกูไม่มี pickaxe กูไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย มันจะเป็นอะไรที่โง่มากนะครับ เพราะว่าเราน่าจะลงไปฟรีๆ โอเคนะ ตรงแถวนี้ไม่มีนะ ถ้าไม่มีเราก็ลงไปอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ย เร็วค่อยๆลงไป เออ เออ อย่างนี้ดิ นี่ กูเจอคนแล้ว เขาค้าง นี่เขาใช่ เอ็น พี ซี ไหมเนี่ย เนี่ย แล้วกูเจอ diamond แล้วเนี่ย แล้วคือกูหยิบมาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย คุณผู้ชม มันหยิบมาแบบนี้ได้เลยเหรอ นี่กูไม่ต้องขุดเลย เสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ เราสามารถเอาของวางไว้ในรถได้ไหม กดปล่อย ปล่อยของ stop กูกดปล่อยของไม่ได้เนี่ย กูเอามาได้แค่อันเดียว เพราะว่าเราไม่มีรถบรรทุกหรือเปล่าคุณผู้ชม มันเปิดกระโปรงรถได้ไหม
Nope.
ไม่ได้นะครับ แสดงว่าผมน่าจะขนได้ทีละอันหรือเปล่า เพราะอย่างที่บอกอะผมไม่มีรถบรรทุกอะคุณผู้ชม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องเอาเพชรอันนี้ไปแปรรูปเป็นจิวเวลรี่นะ แหมขั้นตอนมันลำบากจริงเลยว่ะ มามาถึงละ แม่งโคตรไกล map แม่งใหญ่เกิน no stop โอ้โห รถกู no no มึงรู้ไหมว่ากูยังต้องเดินทางไปอีกไกล ปิ้ง เรียบร้อย ได้เป็นเจวเวลรี่ละ แล้วก็เอาไปขาย การหาเงินผมว่าแม่งยากเลยแหละ เอาจริงๆถือว่ายากเลย เพราะว่าแต่ละที่คือมันไม่ได้ใกล้ๆกันนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณว่าผมทำงานแบบนี้ ผมคิดว่าคุณจะต้องเตรียมพร้อมระดับหนึ่งอะเช่นมีรถเอาไว้ใส่ของอะไรประมาณนั้นปะวะ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปนะครับ ผมก็ผมจะต้องเอาเจวเวลรี่ไปขายที่ร้านของมันเว้ย ซึ่งมันแม่งอยู่ในตัวเมืองเลย นั่นหมายความว่าไง กูต้องขับรถไปยังตัวเมืองนี่ สุดยอดนี่แค่จิวเวลรี่อันเดียวนี่ ถึงยังวะเนี่ย เออ อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น โอ้ แต่ละ process แม่งหาเงินยากจริงว่ะ ร้านอัญมณีนะครับ กด sell แล้วกูได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยกด sell แล้ว ตะกี้ผมมีประมาณหนึ่งร้อยนะครับ แล้วมันเพิ่มมาประมาณห้าร้อยห้าสิบหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ถามว่าเยอะไหม กับการขับหนึ่งรอบ แม่งไม่เยอะเลยว่ะ โอ้โห วันนี้ไม่มีอารมณ์เที่ยวเกาะเลยกู รู้ไหมว่าผมอัดคลิปเนี้ยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะเว้ย กับการหาเงินแบบนี้ผมคิดว่าเป็น serious Roleplay จริงๆนะครับ จริงๆ อยากจะลองเล่นเป็นโจรด้วยแต่ว่าแม่งเลยเวลากูมานานละ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมก็ผมอยากจะเห็นผมเล่นเกมนี้อีกนะครับ ลองกดไลค์ลองคอมเมนต์มากันดู ผมคิดว่าเป็น map คนไทยที่ดีมากๆเลย map หนึ่งถึงแม้ว่าจะหาเงินยากไปหน่อยแต่ว่า roleplay นี่สุดยอด มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะ